โอ้ฟันไดทุกคนนั่นละโอ้โหเพิ่งเห็นนะเนี่ยเพิ่งรู้ว่าการ์ดแม่งก็แม่งก็ปล่อย rate อยู่นะ แนะนำร้านบริการเกี่ยวกับเกม FC Online มีทั้งไลน์และเพจ บริการครบวงจร ซื้อขายทีม M พร้อมเล่น M ล้วน ปั๊ม M ดึงนักเตะขายยาก และบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจ add ไลน์หรือสแกนบนหน้าจอได้เลยครับ ก่อนดูคลิปนี้อย่าลืมฝากกด Like กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปในช่อง JUBJUB ด้วยนะครับ คือกิจกรรมนี้เสียหลายคนขายดีไปเยอะแล้วนะครับ ผมพูดตรงๆเลย ใครดูคลิปนี้อยู่อย่าลืม Comment มาคุยนะ คิดเห็นยังไงกับกิจกรรมนี้นะ ผมก็ไม่รู้ว่าเหตุผลอะไรนะ อย่างที่ผมบอกอะ่ะ ผมขออนุญาตพูดแล้วกันว่า ผมไม่รู้นะว่าคนอื่นหรือคนดูเคยเล่นภาคหลักหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือภาคหลักอะ่ะมันจะมี rate บอกเลยเว้ยทุกคนใครที่เล่นนะนะภาคยี่สิบห้าหรือยี่สิบสี่ ยี่สิบสามอ่ะมันจะมี rate บอกเลยเว้ยว่าสมมตินะ สมมติอย่างกิจนี้อ่ะผมสมมติให้นะ ให้ทุกคนเห็นภาพนะ กิจนี้คือกิจยี่สิบสี่ ที เอส นะครับ มันจะบอกเลยเว้ยว่ายี่สิบสี่ ที เอส อ่ะ rate มันจะออกกี่เปอร์เซ็นต์ครับ สมมตินะยี่สิบสี่ ที เอส สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคือมันบอกเลยเว้ยเนี่ยการ์ดใบเนี้ยจะออก สิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าสมมติเป็นการ์ดที่แบบเป็นการ์ดที่แบบเป็นการ์ดปีเกลือๆสมมติอย่างกิจเนี้ยเกลือก็คือ homegrown ถูกไหม homegrown ก็จะออก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยมันควรจะมี rate แบบนั้นครับเพื่อให้คนที่เขาเติมอ่ะเขาจะได้แบบเห็นภาพเว้ยว่าแบบ rate มันมาเท่าไหร่ไอ้เหี้ย ที เอส มันมีกี่เปอร์เซ็นต์ว่ามันมีสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์ไหมวะอะไรเงี้ยเออผมว่าคนออกแบบกิจมันมันไม่ค่อยดีอ่ะผมพูดแทนคนที่เขาเติมเยอะแล้วกันเพราะว่าผมเป็นสตรีมเมอร์เป็นอะไรเงี้ยเนาะอ่ะไปต่อเลยทุกคนเปิดกิจกันต่อ ซี ซี มาครับจังหวะนี้ฝรั่งเศส เอส ที ใครอ่ะใครวะ ชิลูบวกแปดครับอะไรดีบวกครับผม ได้กิจหนึ่งไปครับ โอ้โห ซี ซี กูจะบ้า ที เอ็ม ใครวะทุกคน โอ้โห สวายไซเกอร์บวกเจ็ดโอ้บวกเจ็ดมาอีกแล้วสวายไซเกอร์มาทุกคนใบสุดท้ายครับพี่ๆมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทผมจะทำให้กิจนี้เป็นกิจของผมให้ได้ครับพี่ๆขอ ที เอส ก่อนได้ไหมไปครับ ขอละลั่นเถอะ ที เอส ที เอส โปรตุเกส โอ้โหใครวะเปเป้เหรอ โอ้โหโคตรล็อกเลยอะเปเป้ทุกคนตัวซ้ำมะเนี่ยแต่ก็ยังดีได้บวกแปดอะ เปเป้ปอบะมุกว่ะ ก็ยังดีแต่มันมันตัวซ้ำอ่ะคนเขาเปิดได้เยอะแล้วอ่ะยังดีที่มาบวกแปดนะว่ากรณไม่ได้นะทางเขาให้มาแบบนี้ก็เข้าใจแหละว่าเขาอาจจะเป็นการออกแบบของเซิร์ฟอื่นๆนะไปใบแรกทุกคน ขอเทียสเถอะ ไปใบแรกครับ แบมบ้าบวกแปดได้ปะแบมบ้าบวกแปดได้ปะ โอ้โหแบมบ้าบวกเจ็ดไอ้เหี้ยสองเท้าใช่ปะตัวเนี้ยแบมบ้าโอ้มาบวกเจ็ดกูจะบ้าโอ้โหโจนาธานแบมบ้าครับตัวนี้สองเท้านะเว้ยทุกคนโอ้โหการีน่าไม่มาบวกแปดผมเลยหรอกรน คุณคือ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  ทีเอสขอดูชาติได้ปะ สเปน ไอ้เหี้ยชาติสเปนผมว่าคอร์ดิโอบาว่ะผมนึกออกเลยแม่งตัวล็อกครับอ่ะดูขากันใช่ไหม คอร์ดิโอบาไหมอิสโก้ไม่น่าใช่ผมว่าไม่ไม่คงมันคงไม่มาหรอกมั้งอิสโก้เนี่ยคาบาคาวเหรอครับคาบาคาวมีเทียสด้วยฮะขอดูนี่ก็รู้แล้วอเล็กกาเซียผมว่าไม่บูตเกตก็คอร์ดิโอบาเชื่อผมเถอะส่งบอลร้อยเอ็ดเนี่ยน่าจะคอร์ดิโอบาแล้วผมว่านะขอดูขอดูพลังก่อนว่าบวกอะไรพลังก็รู้แล้วครับว่าบวกอะไร โอ้โหร้อยยี่สิบสอง เห็นไหมผมบอกแล้วตัวล็อกครับคอร์ดิโอบาเจ็ดสองตัวชัวร์จริงมาอีกแล้วไงใบนี้ผมขอเปิดเลยแล้วกันผมจะไม่เอาฉากอะไรแล้วครับเปิดเลยดีกว่านะทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ช่องผมหน่อยแล้วกันนะครับฝากกดติดตามทุกแพลตฟอร์มเลยนะในในของผมอะนะครับพี่ๆขอบคุณมากครับขอบคุณมากอ่ะใบแรกทุกคนครับไป แปดแปดแปดครับ จี บี ใครวะ ซีมากองบวกแปดว่ะ ก็ยังเอ้ยก็โอเคนะได้บวกแปดแต่ถึงว่ามันจะไม่ได้ตัวดีอ่ะโอ้โหผมนึกว่าได้แบบยูโรได้แบบฮุนเด้โคนาเต้ได้ซิมาการว่ะก็โอเคยังดีที่มีบวกแปดให้เห็นใช้คำว่ายังดีลั่นก็ก็โอเคอยู่แหละดีกว่าได้บวกห้าโอเคอยู่แหละโมฮัมเหม็ดซิมาการครับน้องตัวแชมป์ครับตัวเนี้ยซาดิบาซาดิบาไม่ได้ดิใบท้ายครับพี่ๆใบนี้มูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับที่ทุกคนกำลังดูผมอยู่ในคลิปเนี่ยใบละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับตัวล็อกอ่ะอ่ะใบท้ายพี่ๆ อ่ะพร้อมละ ฮอลแลนด์ฟานเดอร์เฟน หรือเปล่า โอ้ฟันไดบวกห้า ไอ้เหี้ยฟันไดบวกห้า โอ้โหฟันได ไอ้เหี้ย ไม่มาบวกแปดวะ โอ้ฟันไดทุกคนนั่นละโอ้โหเพิ่งเห็นนะเนี่ยเพิ่งรู้ว่าการ์ดแม่งก็แม่งก็ปล่อยเลทอยู่นะโอ้ฟันไดบวกห้า โอ้ผมนึกว่าแบบตัวแปลกๆแล้วที่ฟันไดมาให้เห็นว่ามันจะไม่มาให้เราจริงเหรอวะกิจเนี่ย หน้าแมนยูใครดีครับขึ้นชาจริงๆก็แล้วแต่เราเลยครับฟอร์รันเอ่อเซโก้เอ้ยไม่เซโก้เบดฟอร์รันลาซันพวกนี้ก็เล่นได้ครับแรดฟอร์ดอะไรพวกนี้ก็เล่นได้อุ้ย ดูคูเล่ว่ะกลางรับของพาเลทครับทุกคนมาบวกแปดว่ะเฮ้ยดูดิไฟเย็นครับลาอัวเบลัวบวกห้าครับ เฟนาโดนเอียโร่ครับบวกเจ็ด โอ้โหไม่มีไฟเลยอะบูเอนเดีย โอ้โหเดดดี้คิง อยากตะโกนไปพร้อมพี่อะมันไม่ได้เดี๋ยวชายอ่ะแล้วไปเลยเปิดทีเผลอครับ มันจะไม่มีลั่นๆให้จริงๆเหรอวะ ที เอส ใครอ่ะโอ้โห ซี เค อุ้ย นี่อะไรมันมาบวกแปดว่ะยัสซิมูนูอ่ะ โอ้โห ที เอส มาแต่มาโกดิ โอ้โห อะไรตีบวกอย่างเงี้ยทุกคนแต่อย่างน้อยมันมา ที เอส ให้เรานะอย่างน้อยถึงเราจะแบบอันนี้ก็อย่างน้อยก็มาเห็นฟงเห็นไฟอยู่นะใช่ขอลั่นๆหน่อยเว้ย ลั่นๆหน่อยเว้ยอยากลั่นๆนะ อยากลั่นๆหน่อยลั่นๆหน่อยไปลั่นๆหน่อยชากิลี่อีเบตเก่งไหมครับเก่งอยู่ครับ โอ้ เอช ดับเบิลยู อ่ะอังกฤษ ซี บี เบนหมีอะเบนหมี เอช ดับเบิลยู สเปน มิเกลอ่ะ โอ้โหลูกชอ ไอ้เหี้ยไม่มาบวกแปดวะ เอานะทุกคน สวัสดีทุกคนนะครับ ใครเข้าใหม่ก็พิมพ์คุยกันได้นะครับ ซี ซี เปิดเลย ซี ซี เปิดเลยเมื่อกี้เห็นแล้ว โอ้ยโรนลโด ไอ้เหี้ยโรนลโด โอ้โห ไอ้เหี้ยโรนลโด ทุกคน ไอ้เหี้ยโรนลโด แล้วผมแม่งผมไปเห็นซีซีเว้ย คู่มาโบโคก เหี้ยโรนลโด เกือบรวยแล้ว โรนลโดมาทุกคน ไอ้เหี้ยมาโบโคกผมก็คิดว่าตัวแบบอะไรเว้ยเพราะผมลืมลืมมองธงชาติเว้ย ไอ้เหี้ยโด โอ้ยมาบวกแปดวะ ไอ้เหี้ยตอนแรกผมเห็นเป็นซีซีไงผมเลยแบบเครียดลุ้นด้วยทุกคนไอ้เหี้ยโดมากูจะหลุด โอ้เสียดายเลยเหี้ยโอ้โหทุกคนโดคือตัวเนี้ยถ้าเปิดได้อะขายนอกได้เป็นหมื่นเลยครับแล้วก็ถ้าบวกแปดนะ แล้วก็ขายได้เงิน เอ็ม อีกหลายล้านเลยครับโดบวกหกมา อ่ะใบสุดท้ายทุกคนใบท้ายนะทุกคนนะบวกหกตัวนี้มาประจำอ่ะใบท้ายเปิดเลย ฝรั่งเศส ฝรั่งเศสนะเมื่อกี้ฝรั่งเศสนะ ผมให้เห็นทุกคนเห็นนะฝรั่งเศสนะเมื่อกี้ฝรั่งเศสนะพวกเองจะได้ ให้ลุ้นเถอะการ์ดไปได้หมื่นใช่ครับคือถ้าเกิดผมบอกตรงนะ ใครดูไลฟ์หรือดูคลิปอยู่ถ้าเกิดอยากให้เอ้ยไม่ใครดูไลฟ์ดีกว่าเพราะว่าคนดูคลิปผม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 จะตัดมาแค่ไฮไลท์ไงเออถ้าเกิดคนเปิดอ่ะใครรีบมากไปเปิดเองก็ได้ครับผมว่านะ โอ้ได้ทั้งปีอะถ้าโดเออแล้วฝรั่งเศสนะใบเนี้ย ใบนี้ฝรั่งเศสนะแต่ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าตำแหน่งอะไรนะ ดูรองเท้าเองรู้อะดูนี้ด้วยว่ะ ทำไมมันส่งบอลน้อยอย่างวะกองหลังเปล่าวะ กองหลังแน่เลยว่ะ ผมดูทรงแล้วทุกคนส่งบอลร้อยยี่สิบสี่เอ้ยกายภาพร้อยยี่สิบสี่เนี่ยผมว่ากองหลังนะ ส่งบอลร้อยสิบหกอ่ะ ขอดูพลังได้ไหม หรือ G จี เค อ่ะดูดูรองเท้าดิ ไม่ใช่ จี เค นะ โอ้โห ถ้าผมเปิดตำแหน่งแล้วผมช็อกตายนะเว้ยมันเป็น แอล บี เว้ยตำแหน่งเดียวกับเตโอเลยนะครับ ไอ้ที่ถ้าผมเปิดใบนี้คือผมช็อกตายนะผมพุ่งตรงเลยนะเนี่ยมันคือ แอล บี เว้ยไอ้เหี้ยถ้าเกิดผมเปิดลุ้นนี่คือเตโอเลยนะเมื่อกี้เตโอจะใช่ใช่นะ และนี่คือโดบวกเจ็ดครับ บวกเจ็ดติดเพื่อไปบวกแปดผมบอกแค่นี้แหละ ตีเลยผมอนุญาตกูจะรั่วน้องชายเองไม่ใช่เจ้าของไอดีดิ และนี่คือ ซี อาร์ เซเว่น บวกเจ็ดครับน้อง เฮ้ยใครสู้มาวะ
ค่าน้ำครับ JUBJUB
ค่าน้ำครับ JUBJUB เอ้ยขอบคุณครับผมครับพี่ชายห้าสิบบาท แล้วผมจัดให้พี่และนี่คือโดบวกเจ็ดครับน้อง ไปครับ บาซ่าสี่เหรอพี่ หลับ หลับพี่โดผมหลับแล้ว เสียดายว่ะ